ของคนไทยแล้วก็อยากจะขอบคุณจริงๆ แล้วก็อยากจะแสดงความเสียใจมากๆเลยค่ะกับคนที่เสียชีวิตหรือคนที่บาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวหน้าหรือว่าคนที่เป็น civilians ผู้คนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนทราบนะคะว่าคนไทยทุกคนอยู่เบื้องหลังคุณ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ You are not alone and we are here behind you every step of the way ค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
พี่ออย
จ๊ะ
เอง
ฮะ อ้าวใช่
เจมเสร็จแล้วบอส
ได้
พี่เต้ยเรา10คนไหม10คนไหม
ก็ใส่ตรงนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าเอาหรือเปล่า
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
แม่พี่ป๊อปมาถ่าย